สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอชีสเค้กหน้าไหม้ค่ะ สูตรง่ายๆเลย สูตรนี้ไม่ใช้ครีมชีสนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกฟางจะนำโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ 200 กรัม ลงไปเทในถ้วยส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ แนะนำให้ใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือโยเกิร์ตไขมัน 0% เท่านั้นนะคะ เรียบร้อยแล้วฟางจะคนโยเกิร์ตของเราเล็กน้อยนะคะ จากนั้นฟางจะนำน้ำตาลทราย 65 กรัม เทลงไปในส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางก็จะนำไข่ไก่ 1 ฟองนะคะ ตอกลงไปในส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์ 1 นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นฟางจะนำกลิ่นวานิลา 1/2 ช้อนชา เทลงไปในถ้วยส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะนำนมสด 25 มิลลิลิตรนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ ฟางใช้นมโรงเรียนเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้นมรสจืดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ หลังจากที่คนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะนำแป้งข้าวโพด 20 กรัมค่ะ มาร่อนลงไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรทางลัดนะคะ ไม่ใช้วิปครีมและไม่ใช้ครีมชีส ฟางเลยลองดัดแปลงจากวัตถุดิบที่เรามีอยู่นะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว จากนั้นนะคะ ฟางก็จะนำไปเทใส่ในพิมพ์ของเราได้เลยค่ะ สำหรับพิมพ์ที่ฟางใช้ในวันนี้นะคะ เป็นพิมพ์เค้กครึ่งปอนด์ค่ะ สามารถถอดก้นได้ ถ้าเพื่อนๆใช้ภาชนะที่แบบถ้วยหรือแบบอย่างอื่นนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษไขรองด้วยนะคะ เคาะไล่อากาศเล็กน้อย จากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ 150 องศาเวลา 20 นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีเช็คนะคะ ฟางจะใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มลงไปตรงกลางเค้กแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีของเหลวติดขึ้นมา แปลว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ ฟางก็จะนำชีสเค้กของเราไปพักให้เย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนที่ฟางจะนำชีสเค้กของเราไปพักให้เย็นนะคะ ฟางจะทำการเลาะตรงขอบเค้กก่อนนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆใช้พิมพ์แบบอื่น หรือว่าใช้กระดาษไขรองนะคะ ไม่จำเป็นต้องเลาะก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้ว พอชีสเค้กของเราหายร้อนแล้วนะคะ ฟางก็จะนำไปจัดจานตกแต่งให้สวยงามเลยค่ะ ชีสเค้กหน้าไหม้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้ไม่ใช้ครีมชีส ไม่ใช้วิปปิ้งครีมนะคะ เป็นสูตรทางลัดแบบเร่งด่วน ทำง่ายๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ พอเราตัดเนื้อของเราออกมาแล้วนะคะ เนื้อของชีสเค้กของเราจะมีความเนียน นุ่ม และหอมมากเลยนะคะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรืออยากสอบถามวิธีทำหรือส่งการบ้านนะคะ สามารถทักไปที่แฟนเพจทำง่ายทานง่าย by ลิลิฟางได้เลยค่ะ ถ้าชอบสูตรนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย